รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ วันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา เป็นงานพระราชทานเพลิงศพ หม่อมดุษฎีบริพัตร ผู้ที่เป็นปรมาจารย์ทางด้านการศึกษาเด็กปฐมวัยของประเทศไทย หนังสือเรื่อง 5E มีที่มาจากหม่อมดุษฎีบริพัตรได้คุยกับคุณเรืองศักดิ์ซึ่งท่านก็กรุณามาเป็นวิทยากรในวันนี้ค่ะ
หนังสือชุด 5E ต้องกราบขอบพระคุณหม่อมดุษฎีบริพัตร ท่านเป็นอาจารย์ที่ เป็นที่เคารพของครูปฐมวัยทั่วไป วันหนึ่งท่านก็กล่าวว่า อยากจะให้ใครนำคำเก่าๆคำโบราณมาทำเป็นหนังสือให้เด็กสมัยนี้รู้จักคำเหล่านั้น สิ่งเหล่านี้ สะกิดใจอยู่ตลอดเวลานะครับว่าอยากทำตามคำที่อาจารย์ขอร้อง แล้วก็ได้ทำชุด 5E ออกมาเป็น 5E ที่เป็นคำโบราณบางส่วน หรือเป็นคำที่ยังคงใช้อยู่ในปัจจุบันบางส่วน อย่างคำว่าอีล่อยปล่อยแอคือคำนี้อาจจะไม่ได้ใช้แล้วในประเทศไทย แต่เป็นคำที่คนโบราณใช้หมายถึงเชื่องช้า เฉื่อยแฉะ ไม่เป็นโลเป็นพาย เรื่อง อีหลักอีเหลือ เป็นเรื่องของการสอนให้เด็กรู้ถึงความรู้สึกของตัวเองที่ต้องก้าวข้ามให้ได้กับภาวะบางภาวะที่จัดการอะไรไม่ได้ อีหลุกขลุกขลักสอนให้เราตระหนักรู้และเตรียมพร้อมเสมอว่าชีวิตของเราไม่ได้ราบเรียบเสมอ อีโลงโชงเชงสอนให้เป็นคนสุภาพ พูดจาเบาๆ ใช้คำที่สุภาพ กริยาที่นุ่มนวล อีเละเขะขะอาจจะคุ้นเคยนะครับ เราใช้กันเยอะ อย่าวางของระเกะระกะ อย่าใช้ชีวิตอย่างเคลอะเคลอะคละคละ
ฟังดูแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมเราจะปล่อยให้สิ่งที่มีคุณค่าเหล่านั้นสูญหายไป เพราะไม่ได้มีคนรู้จักและไม่นำมาใช้ ถ้านำมาใช้จะทำให้ภาษาไทยของเรา มีความน่าสนใจมากแค่ไหน มีความที่ตรงกับลักษณะจริงชีวิตจริง วัฒนธรรมที่จริงอย่างไร ลองดูนะคะว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์หม่อมดุษฎีบริพัตรได้ทำให้กับสังคมไทยนั้น เราได้รู้ว่ามีอะไรอยู่บ้าง แต่ที่สำคัญก็คือ หลักของการ เป็นครูเด็กปฐมวัย ท่านอาจารย์ได้ให้ไว้ตลอดชีวิตของท่านอาจารย์เลย พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง